สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวตูนะครับ วันนี้มาชมรถไถนะครับผม แอล สามหกศูนย์แปด นะครับผม วันนี้ดันดินนะครับ อ่า อันนี้เป็นรถ เจ้าของนานะครับผม แล้วก็ มาดันดินนาตัวเองนะครับผม นี่ เป็น แอล สามหก นะครับ คันนี้เป็น ซื้อมือสองมานะครับผม เป็น เป็นรุ่นเกียร์เก่านะครับผม เป็นตัวธรรมดานะครับ ครับดันดินใส่นี่ครับ นี่เป็นบวกน้ำนี่ นี่ครับ ผมเห็นหลายรอบแล้ว ผมเสียวจมมาก <laughs> เสียวแบบติดลมมากนะครับ หน้าแปลงนี้ นะครับ ดันมาแล้วครับผม อันนี้รถคันนี้ไม่ได้รับจ้างนะครับผม ทำแต่นาตัวเองนะครับ เจ้าของนาซื้อมาทำของนาแต่นาตัวเองนะครับผม อ่า นี่นะครับผม แอล สามหกศูนย์แปด นะครับผม นี่ครับ มีแต่น้ำเต็มเลยครับผม นี่ นี่ครับ มีแต่น้ำเลย ไหลดินมา ไกลๆนู่นนะครับ คนขับอาจจะไม่ค่อยเซียนสักเท่าไหร่นะครับผม นานๆที นานๆทีแกขับนะครับผม ทำแต่ของตัวเอง ส่วนมากเห็นแต่ไถนะครับ ไม่ค่อยเห็นดัน ดันไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ เห็นแต่ไถนะครับ นะครับ มาชมต่อนะครับ ด้านล่าง ครับ โอ้โห เสียวๆนะครับ เสียวจม <laughs> อันนี้ดันเกียร์หนึ่งนะครับผม ดัน เกียร์หนึ่งครับ ดันเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ทุกปีครับ น้ำจะขังนะครับ ขังตัวนี้ครับ ตอนเกี่ยวข้าวก็น้ำก็มีนะครับผม มีเยอะ มีเต็มเลยครับ ส่วนมากน้ำมันจะขังอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ โอ้ ไม่น่าจมแล้ว ว่าจะหาช็อตเด็ดอยู่นะครับ โอ้ย ตรงนี้รองเท้าผม เดี๋ยว ผมเอารองเท้าผมก่อน มันติดละ รถไถ แอล สี่สิบ กับ ห้าสิบ นี่ ผมมองไกลๆนึกว่ารุ่นเดียวกันนะครับผม ผมมองไกลๆเนี่ยผมว่าแต่ ห้าสิบ กับ ห้าสิบ ตัวรถมัน ใกล้เคียงกันนะครับผม ตัวรถมันสูสี พูดง่ายๆมันสูสีกัน แต่ว่า ห้าสิบ นี่จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าเยอะอยู่ครับ โอ้โห น่าจมเลยครับ ถ้าติดลมนี่ได้ช็อตเด็ดแล้วครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ว่าดัน ใกล้จะมาถึงที่ ที่น้ำตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามัน มันจะคลิปมันจะไม่ยาวนะผม แค่ดันมาถึงนี่ก็พอแล้วนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวแค่นี้เจ็ดนาทีแล้วผม นี่นะครับผมโอเคครับผม โอเคครับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ